สอนหรือเปล่า พี่แผนนะพี่แผนพี่ผงก็อีกคนนึง
ไปอีก แกเข้าไปเลยเศรษฐี
เทงเข้ามาเลยนะ
เข้าไปเลย
เออ
พากันหายเงียบไปเลย
มันต้องบุกถึงที่แล้วเว้ย อ้าว เกส
เออ
ร
เออ
โอ้ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
โอ้ย
เศรษฐี
นี่คนเราจะเป็นเนื้อคู่กันนะเนาะ
จ้า
ใส่ชุดสีเดียวกันซะด้วยเนี่ย
เผลอแป๊บเดียวตาบอดสีซะแล้ว
เกสรเหงาไหมเนี่ย
ก็อยู่บ้านคนเดียวมันก็มีเหงาบ้างเลยจ้า
แผนไม่อยู่เลย
ก็พี่แผนกับพี่พงษ์น่ะได้งานทำอยู่ในเมืองนะสิจ้า
โอ้ ถึงว่าทีนะ วันก่อนนี่พี่กลับจากเมืองหลวง โอ้โห เดินผ่านพวกมันมา ไม่เคยทักพี่สักคำ มีหนำซ้ำพี่เจอไอ้แผน อยู่กับใครก็ไม่รู้ผู้หญิงสองคน นี่เกสรรู้ไหม
จ้า
มันนะนะต้องอยู่เมืองหลวงต้องแอบมีกิ๊กมีกักบ้างอะไอเราอะยังสาวยังแซ่นะ
พี่แผนน่ะเหรอจ้า
นี่ยังเต่งยังตึงอยู่เลย จะไปยอมมันทำไม
อืม อืม
หาผัวใหม่ไปช็อตแม่งไปเลย
เออเรารูปร่างยัง
และอย่า
พี่สาวนะคะพี่
ไง
อย่าไปมีรูปร่างดีๆนะ
หนู
หาตัวดำๆพุงป่องๆอ่ะ ถึงมันจะขี้เหร่หน่อยก็เอาแม่งไปเถอะ
พูดไงให้เข้าตัวเองเนี่ย
เชื่อพี่ นี่เกสร แล้ววันนี้พี่มาหาเกสรนะ พี่คิดถึงเกสร
อ่า
อยากมาอยู่ใกล้ๆเกสร
เดี๋ยวพี่น้องยิ้มนะคะ
รู้ว่าเกสรเหงา
อ่า
จ้าเศรษฐีเดี๋ยวเกสรขอทำมาหากินสักครู่
ใครครับใครอะ บาสบาง
เศรษฐีจ๋า เศรษฐีนะบอกว่าไปเจอพี่แผนอยู่ในเมืองกับสาวๆอย่างนั้นเหรอจ๊ะ
ถูกต้อง
เกสรไม่อยากจะเชื่อเลยเพราะว่าพี่แผนน่ะเขารักเกสรจะตายไปยังไงอ่ะเขาก็ไม่มีผู้หญิงใหม่หรอกจ้า
เชื่อพี่เถอะและเกสรรู้ไหมวันนี้พี่มาทำอะไร
เศรษฐีมาทำไมล่ะจ๊ะ
พี่ก็อยากได้เกสรเป็นเมียไงเล่า
ว้ายตายแล้วนี่นี่อย่ามายุ่งกับฉันนะ
เฮ้ย เอาแล้วครับ เศรษฐีใจเย็นเศรษฐี
ช่วยด้วย นี่
ว่าอย่างไรเกสรกำนันย้อนกลับมา
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
กำนันไม่มีเวลา
ช่วยด้วย
ที่จะพูดจาเล่าลือ
ร้องบอกกำนัน อย่าพันผูก
ตุ้งเท ตุ้งเท ตุ้งเท
โอ้โห
นี่ไปโดนตัวไหนมาดีดขนาดนี้เนี่ย
ทำไมอยากใส่บ้างหรือไงฮะ
เออสีพระเทวซะด้วย
เกสรมีลูกมีผัว
เป็นเมียที่ฮะ
เป็นอาเซียเจ้าสัว
เกสร
มาคิดทำตัว ไม่ซื่อ มาปรำสาวเรารานไม่อายชาวบ้านเขาลือ
จะยอมหรือไม่ยอม
ฉันไม่ยอม
ไม่ยอมพี่ปล้ำนะ
เศรษฐี
ไม่
เกสร
ช่วยด้วยอย่านะ
เศรษฐี อย่าเลยเศรษฐี ไปตอนไปเดี๋ยวเดี๋ยวแกจะไปไหนเศรษฐีอย่าเชื่อข้า